กรณีอยากฉีดคาง แต่ก่อนหน้านี้ไปฉีดแถวบริเวณเหนือคางใต้ริมฝีปากล่างประมาณ สามถึงสี่ วัน แต่ไม่บวมช้ำเลยสามารถไปฉีดคางได้ไหมคะ เคลียร์คำถามกันก่อนนะคะว่าอยากฉีดคางน่าจะหมายถึงตรงบริเวณนี้เนาะแต่ว่าไปฉีดฟิลเลอร์ตรงบริเวณนี้มา สามารถฉีดได้เลยไหมผ่านไป สามถึงสี่ วันแล้ว จริงๆอ่ะอังอยากให้เว้นไปสัก สอง สัปดาห์ก่อนนะ คือเผื่อว่าถ้ามันมีอาการบวม มันก็จะได้ยุบบวมเต็มที่คุณหมอก็จะประเมินได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าจะทำในวันเดียวกันอ่ะ อันนี้สามารถทำพร้อมกันได้เลยนะ เพราะว่าตอนที่ฉีดอ่ะมันจะยังไม่ได้มีความบวมเนาะ มันก็จะทำให้คุณหมอประเมินได้ง่ายค่ะ ส่วนคำถามหลังจากนี้คือบอกว่าที่ฉีดตรงเนี้ยร่องน้ำหมากไม่ใช่นะ ร่องน้ำหมากคือบริเวณนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าร่องน้ำหมาก การแก้ไขเนี่ยก็คือแก้เรื่องผิวหย่อนก่อน แล้วก็เติมในส่วนที่ volume มัน loss ไป สรุปอีกรอบนะคะสำหรับคำถามนี้ คืออามาทำคลิปตอบกลัวว่าจะเข้าใจผิดแหละ สรุปสำหรับเคสนี้นะ ถ้าเกิดว่าฉีดบริเวณนี้มาแล้วแล้วอยากเติมคาง จริงๆไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตามอ่ะ อังอยากให้เราใจเย็นๆ แล้วก็รอให้ทุกอย่างมันเข้าที่ คือฟิลเลอร์ส่วนมากมันจะเซ็ตตัวเข้าที่ที่ประมาณ สอง สัปดาห์ ดังนั้นรอก่อนนะ รอให้ครบ สอง สัปดาห์ แล้วค่อยไปเติมเพิ่มนะคะ ให้คุณหมอช่วยประเมินอีกทีนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำในวันเดียวกันครั้งเดียวกัน อันนี้สามารถทำได้เลยทุกตำแหน่งนะคะ